ไม่ใช่บางคนงบเยอะก็สาดสาดอาวุธก่อนแล้ว <chuckles>
ไปสิบโล
เจ็ดเคเท่าไหร่วะตอนรอบนั้นนะ
ไม่รู้ว่าหกเกือบหกเกือบหกสิบอะ
ลืมไหม เออเกือบหกสิบโคมิ
ประมาณหกเจ็ดอะใช่ป่ะ หกแปดหกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่
สี่
เจ็ดห้า
เป็นห้าชอบสุดซอฟฟิตี้
เจ็ดหกโอ้โหติงนาริโอ้โหสภาพเอ้ย
โอ้ยเฮียพี่ติ๊ก
หลุดเลดสี
โหพี่ติ๊กไม่ใช่ตัวแรกด้วย <chuckles>
มันต้องได้ตัวเอาตัวปะ
เอาตัวก่อนอาวุธได้มาไม่มีตัวใส่ก็เท่านั้น
มาน้องชาลอตมา
เออชาลอตยังไม่มาเลย
นี่ไง
เอ้ยเอ้ยเอาว่ะ
น้องรักไง น้องเขารักจริงไง
มาจริง เห็นว่า ซี หนึ่ง นี่ก็โอเคละ ไม่ ซี หนึ่ง ก็ ซี หก เลยกระโดด
มาอีกมาอีกไม่เอาสี่ตัวที่เหลือ นี่ไง
โอ้โห
นี่น้องรักจริงไง
double ชาลอตเกินเกิน ซี สองแล้ว
มาอีกมาอีกไม่เอาสี่ดาวที่เหลือ โอ้โหแล้วรอ
อยู่แต่กันรอ
อยู่แล้ววะไม่ได้นับ
สี่สิบแล้ว หมดไปเท่าไหร่แล้วมีอยู่เก้าสิบเพชรเนี่ย
นี่ไงเขารักจริงไง
เจ็ดเค หมดไปห้าสิบละ แปลว่าอันนี้เพิ่งนับห้าอันนี้น่าจะนับสี่สิบอันนี้ห้าสิบ
อ๋อ
เอเลนสแลชเชอร์อู้เหลืออีกอันเดียวนะเลนสแลชเชอร์ขัดห้า
เฮียลึกจังวะ
หกสิบเอง
นี่นับเป็นลึกเลย <laughs> โอ้
โอ้คอลเล่ยังไม่ตันนี่ก็เลยโอเคอยู่
ไม่ได้ใช้อ่ะน้องคอลลี่อ่ะ
ไอ้ <laughs> ไม่ได้ใช้อันนี้เจ็ดสิบกว่าๆแล้วถ้าสแต็กค้างไว้นะ
โอ้
เลด
อีกแล้วหนึ่ง สิบกว่าแล้วใช่ไหม
อืมเจ็ดสิบกว่าๆประมาณเจ็ดสิบกว่าๆแล้วตอนนี้
มาอีก
ชาลอต
อ๋อ
พี่ชาลอตหน้าตาคล้ายคอเล่
พัดพืชเฉย <laughs> นาฮิดะเหรอ <laughs> เออจะขายรูปไอ้น้องเขาเรียกว่าอะไรน้องน้องชาลอตธาตุพืชนาฮิดะเหรอ
เอ้ยได้ทั้งศิษย์ได้ทั้งอาจารย์เลยนะเนี่ยได้พี่ติ๊กมาแถมแถมคอเล่อะ
จริงวะ เอาไหนอะมันลึกจังวะ เฮ้ย
หลึกจาดนี่มาละ บอกแล้วก็ โอ้ยเฮียเอฟเฟกต์ล้นจอว่ะ
เต็มเกือบเต็มจอไอ้เหี้ย
เฮ้ยพอดีนะเนี่ย <laughs> ตู้อาวุธเท่าไหร่นะหกสิบเอ้ยห้าหกสิบหรือหกสิบสามใช่ไหม
สิบ สิบแปดหกแปด
หกสิบหกแปดเอ้ยหกแปดมันต้องออกแล้วสิ มันต้องประมาณห้าสิบแปดแล้วแบบเอาไปเปิดดูเปิดดูไม่เสียเปิดดูไม่เสียหาย
เหรอ ห้า
ทั้งคูณสิบสองไปได้เลยหน้าสิบสองแล้วอย่างน้อยอะ เพราะว่าห้าสิบสองเป็นหกสิบ เนี่ย ห้าสิบแปดเอง
อ่า
ห้าสิบแปด ก็จะเป็นหกสิบแปดเอ้ยก็ซอฟพิตี้อ่ะ
ทีละ ทีละหนึ่ง ทีละหนึ่งหรือทีละสิบไปเลย
ก็ถึง ก็ซอฟพิตี้อ่ะกดสิบโลเข้าสู่ซอฟพิตี้พอดีหกสิบห้า
ไปสิบไปเลยดีกว่า ว่าอะไรอ่ะ
เนี่ยใช่ไหมเข้าซอฟพิตี้พอดี
หกห้าห้าเก้า
อันนี้ก็เป็นหกเก้าเอ้ยห้าเก้า
หกสิบ เอ็ด สอง สาม สี่ หกห้า
ซอฟพิตี้ละ
หกหก
โอ้โหลึก
เจ็ดหรือจะวะ
ไอ้เทียมาอันสุดท้าย
หกแปด
เจ็ด
นี่ไงไม่หลุดไงเอ้ยไม่ไม่ไปโดนัทไง
เจ็ด เจ็ด
ของจริงไง
เกิน
เก็บก่อนเก็บก่อน
เกินสติงเลตอีกนะ
ไม่หลุดไม่หลุดน้องอะไรอะแผนที่พิมพ์อะไรอะ